กระติกเปิดใจสารภาพให้การเท็จเพราะสงสารแตงโม ยันไม่เคยบอกว่าฉี่ท้ายเรือเป็นยังไงไปฟังกันครับ แต่ก็มีตัวละครเพิ่มมาใหม่นั้นก็คือคุณสิระเจนจาคะครับ มาได้ยังไงเนี่ยโดยที่คุณสิระเจนจาคะเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะครับ วันนี้ว่าตนเนี่ยนะฮะได้รับนะประสานงานนะมาจากกระติกนะฮะให้เข้ามาปรึกษาครับ โดยที่ตนเนี่ยนะเคยนะรับเรื่องของลุงนิดนะครับคนหาปลานะ แล้วก็ตนเนี่ยนะได้ช่วยให้ลุงนิดได้รับความเป็นธรรมครับ หลังจากนั้นเนี่ยทำให้กระติกเนี่ยจึงได้มีการประสานงานมาก็ได้เพิ่มตัวละครใหม่ครับ นั่นคือคุณสิระเจนจาคะนั่นเองครับ โดยที่ขณะนี้นะครับกระติกเนี่ยก็ได้รับสารภาพอย่างหมดเปลือกครับทุกแง่ทุกมุมนะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอีกด้วยครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะตอนนี้นะฮะยังไม่ได้พูดอะไรยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะไม่ได้แจ้งความใคร ส่วนประเด็นนะที่แอนนาออกมาพูดนั้นนะตนไม่รู้ว่าคืออะไร ขอไม่พาดพิงถึงบุคคล ขอโฟกัสที่เรื่องของตนเองนะ ส่วนประเด็นแตงโม ปัสสาวะท้ายเรือนะ ขอยืนยันว่าไม่เห็นจริงๆว่าแตงโมเนี่ยตกเรืออย่างไร เพราะแซนเนี่ยเป็นคนบอกซึ่งตนเนี่ยก็ไม่เคยนะให้การว่าเห็นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวได้ถามว่ากลัวจะมีปัญหากับอีก 4 คนหรือเปล่านะ ส่วนกติกก็ได้บอกว่าไม่กลัวครับ ไม่มีใครมาข่มขู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันครับ ส่วนเรื่องกรมธรรม์ของน้องอีสเตอร์ลูกสาวนั้นเนี่ยตนไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วครับ ถึงอย่างไรก็ตามเลยนะ ผู้สื่อข่าวนะฮะก็ได้ถามกระติกว่ารักแตงโมหรือไม่นะ ซึ่งได้รับการตอบกลับมาว่า กระติกรักโมไหม ไม่ตอบดีกว่าเรื่องของเราคนรอบข้างรู้อยู่แล้วครับ และนี่คือการรายงานข่าวครับกระติกนะที่ให้ออกมารับการสารภาพนะให้การเท็จครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะ สามารถติดตามได้ครับที่ช่อง FCNTV ครับ รอบรู้เรื่องข่าวรอบรู้เรื่องภาพยนตร์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ